ตอนที่ไปเที่ยวอะฮะพอนอนอยู่มันจะปวดตึ๊บตึ๊บตึ๊บ,บอยู่ตรงข้างๆใต้รักแร้อะฮะแถวๆเนี้ย่ะพอตื่นเช้าวันหนึ่งก็ลองคำดูนึกยังไงไม่รู้คำดูฮะก็เจอพอเจอเสร็จปุ๊บก็เลยไปโรงพยาบาลเลยไปโรงพยาบาลแต่ก่อนไปโรงพยาบาลเนี้ยสั่งนว,วัตกรรมแอปโก้นเนี่ยทานก่อนเลยทีนนี้เขาสองวันกว่าจะมาถึงใช่ไหมฮะอ่าแล้วหมอก็นัดพอเราไปหาหมอปุ๊บ หมอก็ทำการเมโมแกรมกับอันตราซาวแล้วก็ให้รอพอรอเสร็จปุ๊บผลก็คือออกมาคือไม่ใช่หมอยังไม่บ่งนะว่าเป็นมะเร็งนะคะหมอบอกมันเป็นก้อนเนื้อที่ไม่เรียบไม่เรียบมันขุกขระถ้าเรียบก็คือโอเคแต่นี่มันขุกขระหมอก็เลยบอกว่าขอนัดเจาะเอาชิ้นเนื้อออกมาก็1.9เซ็นประมาณนี้ แล้วหมอเขาก็พอพอเราไปผ่าเสร็จใช่ไหมคะหมอก็บอกว่ามันเป็นมะเร็งชัวรมีความรู้สึกว่าไม่แน่ใจเราก็เลยเปลี่ยนเป็นโรงพยาบาลที่สองพอโรงพยาบาลสองไปปุ๊บหมอก็ทำเม,มโมแกรมกับอันตาา้าซาวเหมือนเดิมก็ผลออกมาก็คือมะเร็งแต่มีเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งก้อนเหนือเต้าหมอก็เลยบอกว่า ตอนแรกว่าจะเก็บเต้าให้คงเก็บไม่ได้แล้วต้องผ่าทิ้งทั้งหมด oh. ก็เลยบอกหมอว่าถ้ายังไม่ผ่าตอนนี้หมอดูแลให้ไหมหมอบอกดูแลให้ก็โอเคแต่ให้ใบนัดมาแบบไม่มีวันที่ค่ะไม่มีวันที่หมายถึงถ้าคุณอยากมาคุณก็เอาใบนี้มาแล้วมายืน่นแบบนี้ mm hmm. เสร็จแล้วก็เลยให้น้องคนนี้ที่เขาทำอยู่โรงพยาบาลแห่งที่สองเนี่ยไปทำเรื่องประดี๋ยเขาเป็นบุคลากรที่นั่นนะคะ เขาบอกว่าคุณหมอบอกว่ายังไม่ถึงเวลาให้รอถามสามครั้งก็ผลออกมาก็คือแบบนี้ให้รอรอจนถึงเดือนกรกฎาค่ะแล้วก็เพื่อนก็มาจากอเมริกาพาไปโรงพยาบาลแห่งที่สามแห่งที่3ามนี้ก็ทำเมมโมแกรมอันตราซาวเหมือนเดิมแล้วก็ผลออกมาก็คือหมอบอกว่ามันเหลืออยู่หน่อยนึงนะที่เดิมที่ผ่า แล้วก็ที่เหนือเต้าเนี่ยไม่มีอ่าแล้วคุณหมอบอกว่าอย่างนั้นจะขอผ่าเลยนะประมาณเดือนสิงหาก็ผ่าหมอเขาก็ผ่าตรงที่เป็นต่อมน้ําเหลืองด้วยหมอบอกถ้าไม่ไม่มีการกระจายก็ปิดปิดเลยไม่ต้องเปิดไงฮะถ้ามีเขาจะเปิดออกมาใช่ไหมฮะแต่นี่ปิดฮะแล้วก็พอเสร็จได้หนึ่งเดือนก็หมอก็ให้ไปไปเช็ค ดูจะดูตรวจนะคะหมอบอกว่าต้องทำคีโมสี่ครั้งใช้แสงยี่สถึงสาครั้งก็บอกไม่ทำหมอไม่ทำเลยค่ะทั้งคีโมทั้งฉายแสงแล้วหมอก็เลยให้ยามาทานทานหนึ่งเดือนพฤศจิกาก็ไปตรวจหมอก็ก็ตรวจเลือดนะนะตรวจเลือดเสร็จหมอก็บอกอีกสองตัวยังไม่ออกนะคุณป้าต้องรอก่อนนะ ถ้าถสองตัวนี้ออกมาไม่ดีคุยกันยาวนะ,ะแต่ถ้ามันดีเดี๋ยวอีกสิบนาทีนะคุณป้ารออยู่หน้าห้องเดี๋ยวถ้ามันดีคุณป้ากลับบ้านเลยอีกสามเดือนเจอกันแต่พออีกสักไม่ถึงสิบนาทีอะค่ะพยาบาลก็บอกกลับบ้านได้สามเดือนเจอกันตอนที่ใช้นี่ก็ยังไม่มีความมั่นใจนะตัวนวัตกรรมนี้เพียงแต่ว่าเราดูเราเซิร์ชดูในในเฟซบุ๊กในยูทูบใช่ไหมคะลองทานดูแล้วทีนี้พอเอินบ้านตรงข้ามะค่ะ เขาเคยเป็นมะเร็งปากมดลูกแล้วก็เอามะเร็งมดลูกค่ะแล้วเขาบอกว่าเขาก็ไปผ่าออกมาแต่ก่อนที่เขาจะผ่านะะมันใหญ่มากแล้วก็ทานนวัตกรรมของแอปโก้เน,นี่ยค่ะอยู่เดือนหนึ่งเขาบอกพอไปผ่ามันยุบลงอะค่ะแล้ก็มีความรู้สึกเออสงสัยตัวนี้ละมั้งที่เราทานแล้วมันคงทําให้แบบดีค่ะเช้าน้ํามังคุดหนึ่งแก้วก่อนอาหารแล้วก็เที่ยง ก็สองเม็ดตัวแคปซูลน,นะคะแล้วก็เย็นอีกสองแคปซูลค่ะก่อนอาหารแล้วก็มันมีผลอย่างอื่นคือเข่าเราก็ดีขึ้นเมื่อก่อน,นพ,พอมันนั่งกับพื้นใช่ไหมคะพอลุกขึ้นมามันเหมือนเข่ามันใช่ค่ะแล้วมันจะเจ็บมันลุกไม่ค่อยได้แต่ตอนนี้ก็คือคล่องมากคล่องแคล่วคล่องมากเลยค่ะทุกวันนี้ ก็คือดูของนวัตกรรมแอปโก้นี่แหละค่ะก็ทําให้เรามีกําลังใจก็สู้จนถึงทุกวันเนี้ตัวนี้แหละค่ะนวัตกรรมแอปโก้นี่ดีที่สุดแล้วค่ะ